วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่พัทยา จะมากี่ครั้งก็ไม่เบื่อ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆใหม่ๆ เปิดให้เราไปเช็คอินกันตลอด อย่างทริปนี้เลย จัดเต็มด้วยกิจกรรมกันแบบจุกๆกันไปเลย และที่แรกเราจะเอาใจสายบู๊ผมบอกไปก่อนนะว่า ตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอน ไม่รอช้าเรารีบไปกันเลย
สวัสดีครับ เกาะล้อพาเที่ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมมันๆให้อะดรีนาลีนสูบฉีดกันบ้าง แล้วผมเชื่อว่ากิจกรรมนี้เนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมที่หลายๆ คนน่าจะไม่เคยทำกัน นั่นก็คือการยิงปืน ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลย LightBullet Shooting Range เป็นสนามยิงปืนเปิดใหม่ที่นี่เขาก็จะมีครบเลยนะ ทั้งปืนสั้น ปืนยาว ปืนลูกซอง เรียกได้ว่ามีครบเลยคุณผู้ชม ผมก็ไม่เคยยิงปืนมาก่อน นี่ก็จะถือเป็นครั้งแรกของผมเลย จะมันขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ไป สวัสดีครับพี่อัดครับ
สวัสดีครับคีแกนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ที่จะมาสอนผมยิงปืนวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้พี่ทำหน้าที่อะไรในสนามยิงปืนนี้เหรอครับ
อ่าผมเป็นอ่าเจ้าหน้าที่สนามยิงปืน LightBullet Shooting Range ครับทำหน้าที่เกี่ยวกับเอ่อ
อืม
safety
ครับ
สอนแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยในการใช้อาวุธปืน
อืม
ด้านในครับผม
อย่างผมเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยยิงปืนมาก่อนเลย
ครับ
คือพี่สอนผมได้ใช่ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับไม่ยากครับยิงปืนจริงๆไม่ยากครับ
ครับ อืม แล้วมันจะปลอดภัยไหมอะพี่
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม
อืมเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีประสบการณ์มาที่นี่ก็คือสามารถยิงได้เลย
ยิงได้เลยครับของของเราอ่ะ
แล้วที่นี่มีปืนอะครับ
ที่นี่นะครับของเราจะไม่ไม่ปล่อยให้ลูกค้ายิงปืนเองตามลำพังเราจะประกบลูกค้าหนึ่งคนต่อหนึ่งช่องเลย
อืม ก็จะมีคนคอยดูแลลูกค้าอยู่ตลอด
จับ staff หนึ่งคน ใช่ครับใช่ครับจะดูแลตลอดเวลาครับอ่า
แล้วที่นี่มีปืนอะไรบ้างอะพี่
ปืนก็จะมีให้เลือกหลายขนาดครับตั้งแต่จุดสองสองเก้ามสามแปด
อืม
ลูกซองอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะมีโมเดลเดี๋ยวจะมีโมเดลให้ดูเดี๋ยวลองไปดูโมเดลปืนกัน
ครับ อ๋อ ตรงนี้เลย
ใช่ครับก็คืออันเนี้ยจะเป็นจะเป็นโมเดลจะเป็นตัวอย่างปืนเวลาพาลูกค้ามาแนะนำเบื้องต้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อย่างปืนยาวอย่างนี้ก็จะเป็นทรงมันก็จะเหมือน เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมครับก็จะใช้กระสุนขนาดเล็กสุด
อืม ครับ
อ่าจุดสองสองเก้ามมจุดสามแปดจุดสี่ห้าลูกซองอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็น
โอ้เรียกได้ว่าที่นี่มีครบเลยนะคุณผู้ชมทั้งปืนพกปืนยาวปืนลูกซอง
ใช่ครับมีให้เลือกเยอะครับ ใช่ครับอยากยิงปืนยาวปืนสั้นอะไรมีให้เลือกยิงหมดเลย
โอ้ยแค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่พาผมไปยิงหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ได้เลยครับ
ทางไหนพี่ทางไหน
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยดีกว่าครับครับผม
โอเคครับนำไปเลยครับ
เชิญเลยครับ
สำหรับราคาเขาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แถมที่นี่เขาก็จะมีระบบความปลอดภัยให้ด้วย เพราะทุกคนที่มาที่นี่จะได้รับการสอนแบบตัวต่อตัว โดยทีมครูฝึกสอนยิงปืนของ LightBullet Shooting Range ใครที่เป็นสายแม่นเป้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาด
ไหนเริ่มยังไงพี่
ครับผมก็อันนี้จะเป็น ในขั้นพื้นฐานนะครับเราก็จะมา ใช้สนามนี้เป็นหลักนะครับ
ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะจับปืนทุกครั้งนะครับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเลยก็คือกฎความปลอดภัยในการใช้อาวุธปืน
อืมครับ
นะครับ หลักๆเนี่ยจะมีอยู่สี่ข้อที่เน้นย้ำ เน้นย้ำคือถ้าสี่ข้อนี้เราปฏิบัติได้ทุกข้อเนี่ยการยิงปืนของเราจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อ๋อครับ
อันดับแรกเลยนะครับข้อหนึ่งก็คือ ให้พึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกเนี่ยมีกระสุนอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าปืนจะอยู่สภาพไหนแล้วแต่จะวางอยู่แบบ
อืม
ปิดสไลด์อยู่ในกล่องอยู่ในซองหรืออยู่ในอะไรก็แล้วแต่ ให้นึกว่าปืนมันมีลูกตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ อืม
ข้อสองก็คือ เราจะไม่หันปืนไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการยิง
ครับ
นะครับผม ข้อที่สามก็คือกำหนดเป้าหมายที่เราต้องการยิงครับว่าเป้าที่เราต้องการยิงเนี่ยคืออะไรแล้วก็
อืม
ด้านหลังเป้าที่เราต้องการยิงเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตหรือของมีค่าที่เราไม่ต้องการยิงไหม
ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังเป้าเนี่ยเราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย
อืมโอเคครับ
นะครับผมแล้วก็ข้อสี่ สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเลย ถ้ายังไม่พร้อมทำการยิงเนี่ย ห้ามนำนิ้วเข้าไปในโก่งไกปืนโดยเด็ดขาด
โอเคครับ
เพราะ เหตุการณ์ปืนลั่น แทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดจากนิ้วเข้าโก่งไก
อืม
นะครับจะอ้างอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าอยู่ดีๆปืนลั่นไม่มีไม่มีทางครับเป็นไปได้น้อยมาก
ครับ
ครับหลักๆก็คือเป็นหลักใช่ครับกฎความปลอดภัยถ้าสี่ข้อหลักๆถ้าสี่ข้อนี้
กฎความปลอดภัย ครับ
ปฏิบัติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิงปืนปลอดภัยและสนุกแน่นอนครับ
โอเคครับ
ครับผม ตัวไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้า ตัวข้างหน้าอ่า เป็นไงบ้างครับคีแกน
โอ้
สำหรับกิจกรรมที่เราได้จัดให้ในวันนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่มันมากคือตั้งแต่เด็กแล้วอะคิดว่าอยากจะมาลองยิงปืนดูได้มาลองที่นี่เป็นที่แรก
ครับผม ครับ ครับผม
คือแบบประทับใจมากพี่แล้วไม่ได้ลองแค่ปืนพกไง
อ่าครับ ครับ
ได้ลองแบบปืนหลายประเภทเลย
ใช่ครับ
หลายประเภทไม่เท่าไหร่ได้เดินยิงด้วยเหมือนแบบว่าเป็น
อ่าครับ
professional ขึ้นมานิดนึง
อ่าใช่ครับสามารถเป็นโปรได้ภายในหนึ่งวัน
ใช่พี่ที่นี่คือสอนครบแล้วก็
<laughs> ใช่ครับ
เขาเรียกว่ามาตรการความปลอดภัยเนี่ยก็คือมีใช่พี่
ค่อนข้างสูงใช่ครับเราจะเราจะเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักครับแล้วก็
ครับ
อ่าความสนุกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจาก การเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัย
อืมครับ
ยิงปืนยิงปืนให้สนุกมันต้องปลอดภัยด้วย
แล้วถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมทางบ้านอ่ะอยากจะมายิงปืนแบบนี้บ้างอ่ะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทางไหนบ้าง
ครับผม ก็ ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ LightBullet Shooting Range
ครับ ครับ
นะครับหรือเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด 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 ห้า เก้า เจ็ด หก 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 สามารถติดต่อสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆการเช่าสนามการจองสนามราคาการใช้บริการอะไรต่างๆ
อืม อืม โปรโมชั่นอะไรพวกนี้สอบถามได้หมดเลย
ใช่ครับผมสอบถามได้ทางในนี้ได้เลยครับผม
ขอบคุณพี่อัดมากเลยนะครับวันนี้ที่
ครับผมครับยินดีครับ
สอนผมยิงปืนอะไรต่างๆ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขอลอง stage สามอีกสักรอบได้ไหมพี่
จัดไปเลยครับ
เพื่อความมันครับผมไป
จัดไปเลยครับ
จากสนามยิงปืนที่ชลบุรีผมก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่พัทยาโดยการเดินทางของผมในครั้งนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาพร้อมกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม xDrive M Sport เป็นรถยนต์พลังงานไฮบริดที่ใส่เทคโนโลยีสุดล้ำจากทาง บี เอ็ม ไว้ก็คือแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กจนสามารถซ่อนไว้ใต้เบาะหลังของผู้โดยสารตอนหลังได้ถึงแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กแต่ด้วย Electric Mode หรือระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยสามารถพาเราเดินทางไปได้ไกลถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรโดยไม่ต้องเสียน้ำมันเลยแม้แต่หยดเดียวเหมาะมากกับยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะขับรถคันนี้สุดหล่อเท่ไปเที่ยวพัทยากันครับ แม่คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าผมมาพัทยากี่ครั้งเนี่ยผมก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับแสงสีเสียงของที่นี่เนี่ยคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงบอกว่าพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเพราะว่าที่นี่เนี่ยคึกคักมากมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแต่ว่าจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือหาดจอมเทียนเป็นหาดที่ขึ้นชื่อเรื่องของสตรีทฟู้ดเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีสตรีทฟู้ดขายอยู่เต็มข้างทางเลยแล้วพวกซีฟู้ดที่นี่เนี่ยสดแน่นอนเพราะว่าทะเลอยู่ตรงนี้ร้านขายซีฟู้ดก็อยู่ตรงนี้แล้วและเดี๋ยวเราไปหาสตรีทฟู้ดอร่อยๆแล้วก็ซีฟู้ดสดๆกินกันดีกว่าครับไป
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go.
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชม วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมให้อะดรีนาลีนหลั่งกันตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนาม Easykaet พัทยา เป็นสนามโกคาร์ทที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่สนามสำหรับ beginner หรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนถึงสนามที่แบบ advance ขึ้นมาหน่อย เป็นสนามที่ใหญ่ขึ้นมาเพื่อให้แบบสมมุติว่าคุณผู้ชมมากับเพื่อนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะประชันความเร็วกันได้เรียกได้ว่าแข่งโกคาร์ทกัน จะมันขนาดไหนจะเร็วแรงขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ไป
He runs for miles, sixty-seven fastback, oh, it's just my style. We're headed down, down, down the road. Just enjoy the show, watch me as I go. Shut up both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys. I'm moving on.
สวัสดีครับพี่ออนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ
วันนี้พี่จะมาดูแลผมกับทีมงานในการขับโกคาร์ทใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับโอเคครับ
พี่รถที่นี่เนี่ยมีกี่ประเภทและมีแบบไหนมั่งอะพี่
อ่า รถเราจะมีอ่ารถสำหรับเด็กนะครับรถสำหรับเด็กก็คือว่าเป็นรถร้อยซีซีนะครับเด็กที่สูงร้อยสามสิบเซนติเมตรขึ้นไปสามารถขับได้โอเคครับแล้วก็จะมีรถคู่นะครับรถคู่คือสามารถผู้ปกครองคนคนเป็นคนขับอ่าอ่าเด็กเป็นคนซ้อนนะครับโอเคก็คือต้องสูงร้อยสิบเซนขึ้นไปนะครับก็คือจะสามารถซ้อนได้โอเคนะครับแล้วก็จะมีรถร้อยหกสิบซีซีนะครับร้อยหกสิบซีซีคือร้อยสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปสามารถขับได้เลยครับ
ครับ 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 มีเลือกมีเขาเรียกว่ารถให้เลือกหลายประเภทเลย
โอเค ใช่ครับแล้วก็คือ
พี่แล้วอย่างคนที่เขาไม่เคยขับโกคาร์ทมาก่อน
อ่า
จะสามารถขับได้ไหม
ขับได้ครับโกคาร์ทมันเป็นสามารถขับได้ครับขับง่ายมากมันมีแค่คันเร่งกับเบรกแค่นั้นเองครับใช่ครับเป็นอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับโอเคใช่ครับแค่
ครับ อ๋อ ก็คือใครก็สามารถ enjoy สามารถสนุกกับมันได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับอ่าแล้วก็จะมีรถอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรถอ่าเป็น Pro Track นะครับคือเป็นสนามใหญ่ฝั่งนี้จะเครื่องสองร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับอันนี้จะต้องเป็นอายุสิบห้าปีขึ้นไปสามารถขับได้เลยในตรงนี้โอเคครับ
Pro Track ครับ มีคือเหมือนมีตัวที่ advance ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับฝั่งนี้ถ้าถ้าฝั่งเริ่มต้นนะครับสนามมันจะกว้างแค่ประมาณอ่าความยาวของสนามนะครับมันจะประมาณสามร้อยห้าสิบ อ่าสามร้อยห้าสิบ เมตร แต่ถ้าเป็น Pro Track ฝั่งนี้มันจะอ่าความยาวอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรถึง แปดร้อย ครับ
ก็คือมีสองสนามเป็นสนามสามร้อยห้าสิบเมตรกับเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร
ใช่ครับสองสนาม ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่พาผมไปลงสนาม
ได้ได้ได้ครับได้
ไปกันครับคุณผู้ชม
โอเคโอเคครับ อันนี้ผมขอตั๋วด้วยครับ
โอเคครับพี่
ตั๋วที่ด้านเวลาเราซื้อตั๋วด้านบนมา เขาจะให้ตั๋วเรามา ตั๋วนี้จะสำหรับผม แล้วด้านบนอ่ะมันจะมีอ่าบนจอโทรทัศน์มันจะมีชื่อกับเบอร์รถอยู่
อ่าครับ
ใช่ครับ เราต้องนั่งตามชื่อกับเบอร์รถนะครับ มันจะแจ้งไว้ เพราะว่าที่เราต้องนั่งตามชื่อกับเบอร์รถเพราะอะไร เพราะว่าหลังจากขับเสร็จ เราจะมีใบเวลาบอกว่าลูกค้าจะขับได้ ใครเป็นที่หนึ่งที่สองที่สาม
อ๋อเอาไว้แบบแข่งกับเพื่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็สามารถบอกว่าใครแพ้ใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็อ่าใน
อ่า
แปด นาทีเราขับได้กี่รอบรอบละกี่วินาที เวลาที่ดีที่สุด เราขับได้เวลาเท่าไหร่ average time ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราจะมีแจ้งหมดเลย ใช่ครับ
ก็คือจับเวลาไว้ให้ใครที่มากับเพื่อนแล้วอาจจะข้องใจว่าใครเป็นที่หนึ่งใครเป็นที่สองที่นี่มีคำตอบให้เลย
ครับถูก ใช่ครับ ใช่ครับ เราจะมีอ่ากระดาษที่ปริ้นออกมาให้เลยว่าดูได้เลยว่าเราอ่าขับได้ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมมากับเพื่อนเรามันแน่นอนครับผมงั้นเดี๋ยวพาผมไปลงโกคาร์ทเลยนะพี่
โอเคครับ ใช่ครับเดี๋ยวดูเบอร์รถบนโทรทัศน์แล้วนั่งรถตามเบอร์ได้เลยครับ
แปดกับทีมงานสามสิบห้าผมแปดนะคุณผู้ชม
ครับ ครับนั่งได้เลยครับ
แปดแปด
Hey, hey, I'm moving on. Got nothing left to say. Let's be on my way. Best of luck. I'm moving on up. I'm moving on. I'm moving, moving on.
โกคาร์ทไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการแข่งขันเท่านั้น แต่มันคือการแบ่งปันเวลาของความสนุกกับเพื่อนๆ และทุกคนในครอบครัว ใครที่กำลังมองหากิจกรรมที่น่าสนใจในพัทยา ผมแนะนำเลยครับที่นี่ Easykaet พัทยา
ใครที่มาเมืองพัทยาก็ต้องแวะมาที่แลนด์มาร์คที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือมองช้างคาเฟ่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านช้างพัทยา ซึ่งแต่เดิมเนี่ยสถานที่นี้เป็นสถานที่สำหรับเลี้ยงช้าง และพอมาเจอกับวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็เลยปิดตัวลงแต่ผู้บริหารมองช้างคาเฟ่และหมู่บ้านช้างพัทยา เขาพูดไอเดียในการพัฒนาของสถานที่เลี้ยงช้างมาเป็นคาเฟ่สุดชิค มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวมากมาย
และตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่คาเฟ่ที่พัทยาที่กำลังฮอตฮิตและมาแรงในตอนนี้เลย นั่นก็คือมองช้างคาเฟ่ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นคาเฟ่ที่มีเครื่องดื่มฟินๆอาหารอร่อยๆมุมถ่ายรูปสวยๆแล้ว ที่นี่เนี่ยยังมีสัตว์เยอะมาก มีทั้งช้าง ควาย ลิง นก เรียกได้ว่าแทบจะเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมๆแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย ทั้งขี่ช้าง อาบน้ำกับช้าง และระหว่างวันเนี่ยเขาก็จะมีโชว์แฟนตาซีกับสัตว์นานาชนิดด้วย ก็เดี๋ยวผมขอไปสั่งกาแฟดูโชว์แล้วก็ไปอาบน้ำให้ช้างกันครับไป และอีกกิจกรรมหนึ่งของที่นะคุณผู้ชมก็คือการอาบน้ำกับพี่ๆช้าง และตอนนี้เนี่ยผมก็นั่งรถออกมาจากคาเฟ่ไม่ถึง ห้า นาทีก็จะถึงจุดที่เขาอาบน้ำช้างกันแหละ ก็เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเสื้อแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกับช้างกันครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขึ้นช้างด้วยตัวเองนะคุณผู้ชม ขอได้นะ
เหยียบเลยครับ
ขานะครับ
เฮ้ย
ไม่
เหยียบหน้าครับเหยียบหน้าไป
ขยับไปข้างหน้าขาสองข้างเข้าไปในใบหูเขา
เข้าไปในใบหูเลยนะครับ
ขยับไปเลยขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาข้างหน้า
แกนบอกให้เขาหยุดดิ
พี่เขาให้เขาหยุดยังไง
May hurt for a while, let's slow down, slow down. Mm-hmm. I can see behind that broken smile. Nice, sweet, smooth, like cocoa bread, cocoa bread. You're nice, sweet, smooth, like cocoa bread, cocoa bread. You're nice, like cocoa, you're nice, Cocoa bread, like cocoa bread. Oh, you're nice, like cocoa, you're nice, like cocoa bread, like cocoa, like cocoa bread. Ooh, we driving date, watch a movie. Right by your side on duty. Not too much or too sweet. Ooh, passion from yours truly. Let me know how you feel. Hope I'm not in too deep.
ใน episode นี้ผมรู้สึกเต็มอิ่มมากเลยกับการพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่เมืองพัทยา ทั้งไปบู๊สนามยิงปืน LightBullet ทั้งไปซิ่งที่สนามแข่งรถ Easykaet และยังไปชมความน่ารักของเหล่าคาราวานสัตว์น้อยใหญ่ที่มองช้างคาเฟ่ที่พัทยาเนี่ยเขายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ อีกเพียบเลย แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆ ให้คุณผู้ชมไปสัมผัสประสบพบเจอด้วยตัวเองสำหรับใครที่เบื่อไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน แต่ไม่อยากอยู่บ้าน ผมแนะนำเลยครับที่พัทยาจะมากับเพื่อนจะมากับแฟนหรือจะมากับครอบครัว ทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปอย่างแน่นอนสำหรับ อี พี หน้าผมคีแกนกับรายการเกาะล้อพาเที่ยวของเรา จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ
Like cocoa, like cocoa bread. Boy, can't take your